สวัสดีครับเด็กๆ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ ที่ครูบาสบอกเด็กๆไว้ว่าให้เก็บดินน้ำมันของสัปดาห์ที่แล้วไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ มีกระดาษ A4 นะครับ ดินสอหรือปากกาก็ได้นะครับ แล้วก็ดินน้ำมันนะครับผมสิ่งที่จะต้องรบกวนผู้ปกครองนะครับก็คือให้ ลากเส้นนะครับเป็นพยัญชนะนะครับ ให้เด็กๆ ตัวเดียวก็ได้นะครับ เป็นพยัญชนะชื่อของเด็กๆนะครับ ตัวแรกของเด็กๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ชื่อครูบาสนะครับก็เป็นตัว B นะครับ หรือว่าชื่อจริงกุลชาติก็เป็นกอไก่นะครับผมก็ทำพยัญชนะให้เด็กๆนะครับ ต่อไปนะครับให้เด็กๆนวดดินน้ำมันหรือแป้งโดนะครับ ให้ อ่อนก่อนนะครับ แล้วเราจะได้นำมาปั้นได้นะครับ นวดนวดนวดโดยใช้มือของเรานะครับ และปั้นออกมานะครับ เด็ดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นวงกลมแบบนี้เลย เน้นนะครับว่าชิ้นเล็กๆนะครับผม เมื่อเรานำออกมาปั้นแยกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ ก็นำไปติดนะครับในพยัญชนะนะครับ ที่ผู้ปกครองเขียนไว้ให้เต็มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ จะทำให้เด็กๆมีมือที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็จะได้ใช้มือกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรงนี้ ในการฝึกเขียนชื่อระบายสีให้สวยงามต่อไปนะครับ และถ้าทำก้อนใหญ่แบบนี้ไม่ได้นะครับ ไม่สวยเลยนะครับ ให้ทำเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ให้เด็กๆฝึกทำแบบนี้นะครับ ไปทุกวันเลยก็ได้นะครับ ถ้าว่างวันละตัวก็ได้นะครับ แล้วก็มาประกอบเป็นชื่อของตัวเองนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย ถ่ายรูปส่งมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าใครทำเสร็จแล้วนะ บ๊ายบาย